สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกอล์ฟจมูกเข้าที่แล้วทำแฟนคลับแห่ชมเพียบเรียกว่าเป็นหนุ่มอารมณ์ดีที่ตัดสินใจไปทำศัลยกรรมในวัยห้าสิบกว่าๆสำหรับหนุ่มกอล์ฟเบญจพลที่เจ้าตัวได้ตัดสินใจขึ้นเขียงทำหน้าใหม่ด้วยการทำจมูกปากกระจับและเสริมข้างซึ่งหลังจากที่หนุ่มกอล์ฟได้ออกมาเผยโฉมหน้าใหม่ก็ทำเอาหลายคนต่างฮือฮาไปตามๆกันและส่วนใหญ่ก็เข้ามาชมว่าหน้าใหม่โอปป้าเกาหลีมากๆแต่บางคนกลับมองว่าหน้าใหม่ของหนุ่มกอล์ฟนั้นดูไม่เป็นธรรมชาติและเข้ามาเปรียบเทียบหน้าตาของหนุ่มกอล์ฟกับคนในวงการบันเทิงอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวได้เผยว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าตนหน้าเหมือนคนนั้นคนนี้และบางทีก็เข้ามาดิสเครดิตสินค้าของตนซึ่งมีการบูลลี่ซึ่งการบูลลี่ยังคงมีมาอยู่เรื่อยๆแต่ตนก็ไม่ได้อยากสนใจกับคอมเมนต์ในเชิงลบและสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายในการทำครั้งนี้ตนก็ขอเก็บเป็นความลับเพราะกลัวว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นซึ่งล่าสุดหนุ่มกอล์ฟได้ออกมาเผยคลิปขณะที่เจ้าตัวอยู่ในบ้านพร้อมทั้งลงแคปชั่นว่าเมื่อเล่น ติ๊กต็อก เพลินๆแล้วเมียเดินมา แฮชแท็กพี่นี่ตกใจหมดเลยงานนี้ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาแห่ชมหน้าใหม่ของหนุ่มกอล์ฟกันสนั่นโซเชียลเพราะหน้าตาของหนุ่มกอล์ฟนั้นเข้าที่มากขึ้นกว่าเก่าซึ่งแต่ละคนยังบอกว่าหล่อค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้านั่งเฉยๆก็รักจ้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหล่อมากค่ะพระเอกเกาหลีแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหล่อทะลุจอมากเลยนะเนี่ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ๊ยพี่ซีเอ้ยพี่ก๊อฟหล่อปังมากเลยค่ะคุณก๊อฟคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหน้าเหมือนเดิมแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโคตรหล่อเลยพี่คมมากหล่อแท้นอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเริ่มหล่อแล้วค่ะพี่หล่อละจมูกสวยแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ